สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Motor Channel ครับ วันนี้ครับอยู่กับอ้นอัครวัตรครับ
และผมไต้ฝุ่นจากเพชรครับ
และที่พวกเราสองคนยืนอยู่ตรงนี้นั่นก็คือมอเตอร์โชว์นั่นเองครับ
อ้นรู้ไหมว่าครั้งนี้จัดเป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับ
ผมไม่รู้สิ ผมไม่ได้อ่านมา
โอ้โหเนี่ยอ่านป้ายครับอ่านป้ายครั้งที่
ฮะ
46 ครับ
46 แล้วเหรอโอ้ยและครั้งที่ 45 คุณไปไหนอ่ะ
ไม่ได้มาเด้
<laughs> อ่ะภายในงานในวันนี้มีอะไรบ้างครับคุณไต้ฝุ่นนะ
เขามาภายใต้แนวคิดสนทนาภาษายานยนต์ครับบรรยากาศในงานจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
เอาแล้วคุณผู้ชมครับและตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ที่บูธของ Ford Ranger นะครับหรือว่า Ford ประเทศไทยนั่นเองนะครับดุดันไม่เกรงใจใครนะ <laughs> วันนี้ครับผมอยู่กับผู้บริหารนะครับพี่สุตาทิพย์สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห บูธของ Ford ยิ่งใหญ่อลังการมากครับพี่สุตาทิพย์ครับและในวันนี้ครับมอเตอร์โชว์ครั้งที่ 46 ในครั้งนี้เนี่ยมีอะไรพิเศษบ้างฮะในบูธของ Ford ครับ
ค่ะ ต้องบอกว่าสำหรับ Ford เองนะคะ จริงๆทุกๆปีอะค่ะ
ครับ
เรามีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ แล้วก็ปีนี้จริงๆ มาพร้อมกับรุ่นย่อยใหม่นะคะ ที่มาเปิดตัวในงานมอเตอร์โชว์ครั้งนี้เลยนะคะ
ครับผม
ก็คือจริงๆ คือคันนี้เลยนะคะ คันนี้เลยก็คือ
Everest
Everest Sport Special Edition
อ๋อ
นะคะ คันนี้นะคะก็พัฒนาขึ้นมานะคะ เพื่อเติมเต็ม line up ของ Ford Everest นะคะ
ครับ
คันนี้นะคะจะเห็นว่ามีการตกแต่งดุดันเข้มข้นมากขึ้นนะคะ
เหมือนสโลแกนของ Ford แน่นอนฮะ
ของ Ford นะคะ แล้วก็แต่ความปลอดภัยระบบความปลอดภัยเทคโนโลยียังมาแบบจัดเต็มในราคาที่คุ้มค่านะคะ ดังนั้นก็มั่นใจเลยว่าค่ะ คนที่กำลังมองหารถยนต์อเนกประสงค์สักหนึ่งคันนะคะ
ครับ
ที่ดูดีมีสไตล์นะคะ แล้วรถเท่ๆนะคะ อีกทั้งยังตอบโจทย์การใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ รวมถึงเอารถไปลุยไปเปิดประสบการณ์ใหม่ๆนะคะ
ครับ
มั่นใจว่าต้องถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ นอกจากตัว Everest คันใหม่คันนี้นะคะ
ครับ
Ranger เองต้องบอกเลยมาพร้อมทุก line up เลยนะคะ เรามาโดยเฉพาะกลุ่มขับเคลื่อน 4 ล้อนะคะ แล้วก็เป็นกระบะ
โอ้
4 ประตู
ครับผม
เราจะมาตอกย้ำความดุดันนะคะ ความแข็งแกร่งไม่เกรงใจใครของเรานะคะ
ไม่เกรงใจใครด้วย <laughs> ครับ
มาทั้ง line up เลยนะคะไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
Ranger Raptor
ครับ
Wildtrak V6
โอ้ Wildtrak
ค่ะ แล้วก็ยังมี Ranger Stormtrak นะคะ ที่มาพร้อมกับชุดแต่งสุดเท่ที่เห็นอยู่ด้านข้างหน้านะคะ
นี่เลยข้างหลังนี่เลยโห
แล้วก็มีตัว Ranger Sport 4x4 นะคะคันนี้นะคะแต่งสวยงามคันนี้นะคะแล้วก็ถ้าสนใจยังสามารถเข้ามาจับจองพูดคุยกับผู้จำหน่ายฟอร์ดได้นะคะสน้ใจเข้ามาคุยได้เลยยังมีพร้อมผลิตให้อยู่ค่ะ
อ๋อ ได ในบูธของ Ford เนี่ยผมมีความรู้สึกว่าโหสีสันของแต่ละรุ่นแต่ละคันที่เอามาโชว์ให้กับคุณผู้ชมได้ดูกันนี้สีสันโดดเด่นจริงๆ ผมต้องเชิญชวนแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มองหารถอยู่นะฮะก็ถ้าใครที่มามอเตอร์โชว์ในครั้งที่
ค่ะ
46 นี้นะครับเรียนเชิญได้นะครับที่บูธ Ford ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้ขอบคุณพี่สุ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
มากนะครับสวัสดีครับ